สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะ วันนี้ทางร้านจะพามาดูแหเอ็นปอนขนาดตา2เซนนะคะ ผืนนี้จะเป็นความยาว9ศอกค่ะ ลูกด้วยเนื้อด้วยก็ประมาณ4โลนะคะ หรือหลายๆคนจะเรียกกันว่าแหรัดก้อยก็คือแหตัวนี้แหละค่ะ แหขนาดตา2เซนบางพื้นที่เขาจะเรียกแหก้อยเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ นิ้วก้อยจุ่ม ขนาดตานี้นะคะ2เซนเป็นแห4เสาผนึกข้าง4ข้างเป็นแนวตรงลงมา ตัวนี้แหเอ็นปอนเอ็นตันเอ็นเส้นเดียวนะคะ ช่วงจอมจะถักด้วยด้าย เพื่อที่จะให้บานเพิ่มขึ้น แต่สำหรับแหที่นะคะ ตีนแหจะบานได้สุดช่วงจอมจะต้องเหนือบ้าง เอ็นปอนจะเป็นอย่างนี้เอง ข้อดีของเขาเสาะปลาง่ายค่ะ ขี้ขยะกิ่งไม้ติดหรือปลาติดสลัดหน่อยก็หลุดแล้วเพราะเอ็นเขาจะลื่น เป็นแหผ้าสี่ รอยผนึกเขาจะแน่นนะคะ เป็นเอ็นควันแล้วก็ได้เอาด้ายเย็บควันทับอีกทีหนึ่ง ติดลูกสวยค่ะ เพลาลึกเดี๋ยวให้ดูเพลาเนาะ นี่ค่ะ เอ็นปอน2เส้น9ศอก ตัวนี้จะมีตั้งแต่7ศอกถึง12ศอก สนใจ ตัวไหนก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ส่วนเอ็นปอนของทางร้านเราก็มีตั้งแต่ตาเซนครึ่งถึง10เซนค่ะ อยากให้ทางร้านรีวิวตัวไหนก็ทักเข้ามา แจ้งเข้ามานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ดู สวัสดีค่ะ